สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน เอาอีกแล้วครับมีคนจะไปร้องที่เรือนจำอีกแล้วนะครับนะ ครับมีคนจะไปร้องที่เรือนจำอีกแล้วนะครับที่ครับนะอ่ะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังทุกท่านครับ ท่านใดเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันกับนิทานเรื่องนี้ เอาอีกแล้วครับ จะไปร้องเรียนที่เรือนจำอีกแล้วครับ นะครับ กับสิ่งที่ ป้านะครับได้ออกมานั่งไลฟ์สดนะครับ ออกมานั่งไลฟ์สดพูดถึงเรื่องราวที่ไปเยี่ยมนะครับลุงอยู่ในเรือนจำนครพนม ก็ออกมานั่งพูดสาธยายกับ เอฟ ซี ทุกคนได้ฟังเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายคนนะครับให้ความให้ความสำคัญแล้วก็สนใจและยังเป็นห่วงเป็นใย ลุงอยู่ <coughs> แต่ก็มีไอตัวจันไรครับชอบหากินนะครับ ตัวจันไรชอบหากินชอบ อ่าไม่รู้จะร้องเรียนอะไรนะครับร้องเรียนในขาหมูก็ร้องเรียนอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ก็ไปร้องเรียน จะไปร้องเรียนเรือนจำร้องเรียนพ่อพระเอก ว่าแม่นางเอกเนี่ยเอาข้อมูลในเรือนจำออกมา ออกมาพูดหน้าโซเชียล ไอคลิปผาย มึงไม่เห็นอินฟูเหรอ อินฟูทั่วไปที่เขาเป็นอินฟูที่เคยอยู่ในเรือนจำเขาออกมาเล่าประสบการณ์ชีวิตกัน เอาเรื่องข้างในมาเล่ากันเป็นอุทาหรณ์ มึงไม่ไปร้องเรียนอินฟูที่เขาออกมาพูดกันนะ อย่างหลายๆคนเนี่ยนะครับอย่างคนที่มีชื่อเสียงอินฟูที่เขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วเนี่ย นะครับนะหลายๆท่านเนี่ย เขาก็เอาเรื่องราวภายในเรือนจำออกมานั่งพูดกัน ถูกต้องไหมครับ นะครับ ถูกต้องไหมครับทุกท่าน คือ คืออย่างนี้ทุกท่าน คนมันหาเรื่องหาเงินไง หาเรื่องหาเงินหาเรื่องหาราวเห็นไหมครับ มึงไปเป็นเป็นเสือกเป็นร้อนมึงไปร้องเรียนในฐานะอะไรกูถามว่า มึงไปร้องเรียนในฐานะอะไร หืม แล้วคนอย่างมึงร้องเรียนอะไรเคยประสบความสำเร็จไหมกูถามมึงแค่นี้พอ มึงร้องเรียนอะไรมึงเคยประสบความสำเร็จไหม ตอบกูหน่อยสิ หืมตอบกูหน่อยสิ มึงเคยร้องเรียนอะไรเคยประสบความสำเร็จสักอย่างไหม ไม่เคย ไม่มี แต่เสือกที่จะร้องเรียน ทำคอนเทนต์หากินไปวันๆหาเงินไปวันๆ นะครับคอนเทนต์หากินหาเงินไปวันๆ สันดานหมาแบบนี้ครับ จะไปร้องเรียนเขา ไปร้องเรียนในฐานะอะไรครับมึงเสียหายตรงไหนครับ อ้างตนว่าเป็นผมเป็นทนายนะครับผมเป็นทนายไปที่ไหนอ้างทนายอ้างทนายไอ้ที่นี่มึงแค่เป็นแค่ทนายมึงอย่าอ้างขนาดนี้เลย แล้วถ้ามึงเป็นสอบจหรือว่าเป็นอะไรมึงไม่เบ่งชิบหายเหรอฮะ หืม กูถามแค่นี้ นายซีครับมึงจงเกลียดจงชังอะไรป้ากับลุงเขานักหนากูถามมึงหน่อย เขาไปเฟี้ยงขี้บนบ้านมึงเหรอเขาไปเฟี้ยงขี้บนหลังคามึงเหรอ นะถามแค่นี้ เขาไปเฟี้ยงขี้บนหลังคามึงเหรอ มึงตอบกูหน่อยสิ เขาทำอะไรให้มึงนักหนา มึงตอบกูก่อน นะครับ นี่คือการหาเงินแบบนี้รอบก่อน <coughs> จะไปร้องเรียนอิสระ ก็เงียบ ไปร้องเรียนขาหมู ก็เงียบ แต่ได้เงินหลังบ้านช่ำๆได้เงินหลังบ้านช่ำๆ นะครับได้เงินหลังบ้านช่ำๆ นะครับเมื่อก่อนนู้นไปร้องเรียนกุมารแค่กุมารโคง ก็เงียบ ได้เงินหลังบ้านช่ำๆหาเรื่องไปนครนายกก็เงียบ ขอเงินหลังบ้านช่ำๆนะครับ ผมถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน ผมถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้คือกระบวนการหาเงินเพราะไม่มีเงินแล้ว รู้กันอย่างนี้คือสันดานของไอ้โล้น ไอ้บักโล้น เที่ยวหากินแบบนี้ โอ้โห เขาอยู่ข้างในยังวายังไม่วายไอ้เชี่ยต้องโดนส้นตีนสักทีหนึ่ง นะครับ ต้องโดนส้นตีนทีหนึ่ง สิบหกนี้อย่าลืมไปนะสิบหกเนี้ยอย่าลืมชุดคุยนะมึง ชุดคุยอย่าลืมนะ เออเอาชุดคุยไปด้วย นะเอาชุดคุยไปด้วย อย่าลืม นะครับอย่าลืมชุดคุย นะครับฝากไว้ให้คิดพิจารณา คือป้าเนี่ยเขาก็ออกมานั่งไลฟ์สดเขาไม่ได้ไปอะไรเลย มึงไปด่าเขาโยงโยงโยงไปด่าผัวเขา เขาพูดกลับนิดเดียวมึงจะเป็นจะตายไอ้โล้น หืม พูดกลับนิดเดียวมึงจะเป็นจะตาย ฮะ กูถามมึงหน่อยสินะ มึงก็หากินได้กับเขาวะแหละกูถามหน่อย จริงป่ะ เออ นะครับมึงก็หากินได้เขาเนี่ยครับตอนนี้ไอ้โล้นไม่กล้าใครแล้วครับ นะไม่กล้าใครเลย นะครับไม่กล้าใครเลย นะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นนี่สิครับนะฝากไว้คิดด้วยครับไอ้โล้นนะครับไอ้หัวกระบือนะครับ จะไปร้องเรียนเรือนจำมึงไปร้องเรียนในฐานะอะไร ตอบไปร้องเรียนในฐานะอะไรครับผู้เสียหาย หรือว่าไงครับนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นครับ <coughs> ไอ้เครื่องติงหน้าหมานี่หาคอนเทนต์ครับ ทำคอนเทนต์หากินไปวันๆนี่สิครับนะ ไม่ได้มีอะไรเลยครับทุกคนนะครับไม่ได้มีอะไรเลยครับผมบอกเลยว่า สันดานหมาตัวนี้ก็ คือ คือไอ้ โอ้ ไม่รู้สรรหาคำไหนมาดาวนะครับไอ้โลนเนี่ยนะครับนะ นะครับเอาโอน ไอ้พวกโง่ๆกินหญ้าโอน หาคอนเทนต์ไปนครพนมนครพนมบ้างอะไรบ้างเอาโอน โอนกันเยอะๆนะคะ โอนกันเยอะๆนะครับอืม ฝากให้คิดพิจารณา นะครับ นะครับ เอฟ ซี ครับ โอนกันเยอะๆ นะครับฝากคิดพิจารณา จะได้มีเงิน ช่วงนี้ขอทานเขาแดกแล้ว หืม วันนี้ขอทานเขาแดกแล้ว นะครับออกมาทำคอนเทนต์ร้องเรียนอีกแล้วร้องเรียนป้าอีกแล้ว ร้องเรียนลุงอีกแล้ว <coughs> เห็นหรือยัง ทุกคนเห็นหรือยัง ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยนะครับไอคอนเทนต์เรื่องร้องเรียนเรื่องอะไรเนี่ยนะฝากไว้ด้วย นะครับฝากไว้คิดพิจารณาด้วยนะครับนะ เออ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่าน ปล่อยให้มันครับอันนี้มันเห่าเก่งทำอะไรไม่ได้หรอกครับ นะครับไปทำอะไรไม่ได้ครับไปร้องเรียนที่เรือนจำร้องเรียนอะไรว่าว่าป้าเอาข้อมูลข้างในมาพูดเหรอก็ผัวเขาเนี่ยเขาเอามาอัปเดตให้ให้ เอฟ ซี ฟังว่าหนักหัวพ่องเหรอ ฮะ หนักหัวพ่องเหรอ <coughs> จริงป่ะ เออ นะครับฝากคิดพิจารณาด้วยนะครับ อะไรที่เบาได้เบาไอ้โล้น มึงไปตามเรื่องภาคสี่กูสี่ภาคสี่ที่ไหนแล้ว หืม เออตามเรื่องภาคสี่นะภาคสี่ที่ไหนแล้ว นะ นิทานนิทาน